ครับ สวัสดีครับ พบกับดาดฟ้าพาชิมอีกคลิปนะครับ คลิปนี้ มีเมนูพิเศษครับผม
ข้าวอบสับปะรด
เมนูข้าวอบสับปะรดนะครับ นี่กำลัง
กำลังเตรียมเครื่องอยู่ครับ
เตรียมเครื่องอยู่นะครับ
เครื่องมีอะไรบ้าง
มีเนยจืดนะครับ
ไหนครับเน
เนยจืดกระเทียมสับนะครับ
ย
มีกุ้ง
ชี้หน่อยครับ
มีหมู มีแครอทมีถั่วลันเตาข้าวโพดนะครับ
ผักรวมนะครับ
ครับ มีเบคอนผสมกับแฮมนะครับ ผสมด้วยกันมาแล้วนะครับ
เบคอนที่ครับ
สับปะรด
ตัวนี้ตัวเอกเลยครับสับปะรดนี่ตัวเอกเลยครับ
ต้นหอม หั่นนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีเม็ด มะม่วงหิมพานต์นะครับ แล้วก็หมูหยองนะครับ
อันนี้อะไร
เนยครับอันนี้เนยจืดนะครับกำลังแกะอยู่นะครับ
ครับโอเคนะครับ ตัวนี้ต้องตัวเอกเลยครับสับปะรดนะครับถ้าขาดตัวนี้ไปจะไม่ใช่ข้าวอบสับปะรดนะครับ
เดี๋ยวจะทำการปอกนะครับสักครู่นะครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปนะครับ
นี่เอาไว้ตรงนี้เลยเดี๋ยวไว้หลายๆจาน
ครับผมนะครับ เมนู ข้าวอบสับปะรดนะครับมีกุ้งมีหมู มีผัก คนนี้ขี้เมาคนนี้ขี้เมา ดูเถอะ3 วันแล้วนะไม่อาบ
ครับอาทิตย์หนึ่ง
ลงคลิปหน่อยลง YouTube ให้มันดูขายหน้าเขาเลย <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับ เดี๋ยวตอนปอกสับปะรดนะครับจะให้ถ่ายให้ดูอีกนะครับ โอเคครับ ครับ นี่เป็นสับปะรดสีทองนะครับนี่ครับ มาจากในโลตัส
เดี๋ยวจะทำการผ่านะครับ
ผ่าก่อนนะครับ
ผ่าเศษ1/3นะครับ
อันนี้เราผ่าหรือว่าต้องปอกหั่นยังไงครับ
นี่ก็ครับผ่าเศษ1/3ก่อน เพราะว่าตอนนี้จะทำฝาปิดตรงนี้ แล้วข้าวอบสับปะรด
เบียร์ใส่
ข้าวอบสับปะรดนะครับ จะผ่าก่อนนะครับ
อ๋อนี่ผ่านะครับอ๋อผ่าแล้วเรา
นี่ผ่าก่อน นะครับผ่าออกมา
ใช้เนื้อข้างในใช่ไหมครับเนื้อสับปะรดข้างในใช่ไหมครับ
ครับในข้างในมา จานมาไฟ
อ๋อ
เอาจาน
เนื้อหอมมากเลยครับเนี่ยกลิ่นนี่หอมเลยครับกลิ่นหอมสับปะรดนะครับ
จานมา ต้องใช้สับปะรดสุกนะครับ ถ้าดิบแล้วมันจะเปรี้ยวครับ
ใช่ครับ
ต้องเอารสหวานออกมา
อ๋อใช่ใช่ใช่ กลิ่นสับปะรดที่หอมมากเลยครับ
เอาละไก่นิดนึง เอาละไก่เจาะตรงนี้ออกมา มันไส้แข็งเหมือนกันนะครับ
โอเคนะครับ เอาครับผม นี่นะครับวิธีเอาไส้สับปะรดออกนะครับ หั่นเป็นลูกเต๋านะครับนี่ชำนาญแล้วครับ
นี่ต้องไปหั่นอีกนะครับ ลูกเต๋าไปจะหั่นเล็กนะครับ เดี๋ยวมันเละถ้าผัดไป
ใช่ครับ
ต้องหั่นชิ้นใหญ่หน่อย เหมือนการเอาไส้ออกก่อน
ตอนผัดใช่ไหมครับ
ครับ ตอนผัด
ตอนไปอบนะก่อนจะอบใช่ไหม
ตอนจอยอบต้องผัด
ครับครับ
ก่อน เราข้าวผัดข้าวอะไรหมดค่อยซดลงทีหลังนะครับ
เพราะเนื้อมันจะเป็น
โอเค
เนื้อมันสุกอยู่แล้วเนาะเนื้อมันทานได้อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
เราแค่ให้ไปตอนทำสุกแค่นั้นนะครับ
โอเคครับ
ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับที่เราหั่นแล้วนะครับ
ครับ ครับแล้วที่เราจะช้อน มาตัก
ทำอีกทีนะครับให้เป็นเรียบร้อยนะครับทำให้มันเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้โอเคครับ น่าทานมากเลยเห็นแล้ว เมนูนี้น่าจะยาวอยู่ครับ รอครับเดี๋ยวดูกันนะครับเพื่อนนี่นะครับ
ต้องมาช้อนนี้นะครับ
อ๋อวิธี
ตัวนี้มันก็ผัดพร้อมกันกับเครื่องเลยนะครับตัวนี้มันแต่ตัวนี้เราจะ หั่นลูกเต๋าใส่ทีหลังนะครับตัวนี้ใส่ เราจะใส่พร้อมกันเลยนะครับอันนี้ จะเข้าเนื้อดีเข้ารสชาติข้าวดีนะครับ
ครับผม
นี่ครับตัวนี้มัน
ครับ
ผมจะทำให้ดูนะครับดูติดตามนะครับ โอเคครับ
คือไปผัดแล้วก็ก่อนจะเอาข้าวไปอบใช่ไหมครับ
ใช่แต่ตัวนี้
อ๋อตัวนี้จะเข้าข้าวหอมข้าวหวาน
เนี่ยตัวนี้ใส่ก่อนเลยตัวนี้เราจะผัดพร้อมกันกับผักเลย
หอมกลิ่นสับปะรดใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับโอเค
ครับผมโอเคครับโอเคนะครับ
ตัวนี้ฝามันจะไว้ปิด
อ๋อครับผม ตอนนี้เป็นฝานะครับ ยังไม่ปิดตอนขั้นตอนนะครับโอเคนะครับ ติดตามตอนต่อไป ได้แล้ว ครับผมตัวนี้เราหั่นสับปะรดเป็นลูกเต๋านะครับ
ลูกเต๋านะครับอย่าหั่นเล็กนะครับเราจะผัดแล้วมันจะเละ หั่นมันใหญ่ๆนิดนึงนะครับหั่นใหญ่อย่างนี้ครับลูกเต๋าขนาดนี้ครับ ใหญ่ไป ลูกเต๋าไส้ก็ใส่นะครับไส้เนี่ยไส้สับปะรดก็อร่อยนะครับผัดไปมันก็จะกรุบกรับกรุบกรับดีนะครับเพราะรสมันสุกแล้ว
อ๋อตัว ที่ทิ้งไม่ได้ทิ้งนะครับสับปะรด
ไม่ต้องทิ้งไม่ทิ้ง
ใช่ครับ
ไส้ไม่ทิ้งครับ
กินได้หมดเลยครับ
นี่ตัวนี้มันไว้ผัดพร้อมกันกับนี้โอเคครับจะทำการผัดแล้วนะครับ
โอเค ครับผมแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้จะเริ่มขั้นตอนการ เราจะผัดข้าวเลยครับผัดเซตหนึ่งแล้วก็ไปอบนะครับนี่ข้าวสวยนะครับ ข้าวสวยเรานะครับครับ พ่อครัวกำลังจะทำอยู่ครับ ใส่บ้างลงมาก่อนนะครับพ่อครัวครับทำเลยครับ
เอาไฟปานกลางครับอย่าไฟแรงนะครับเพราะไฟแรงนี้เนยเรานี่มันจะไหม้เร็วนะครับ
อ๋อต้องใส่เนยก่อนใช่ไหมครับ
ใส่เนยก่อนครับต้องไฟปานกลางนะครับไฟ
ครับผมโอเคครับ
อย่าแรงมากเดี๋ยวเนยเราจะไหม้นะครับ
โอเคครับ
ก่อนนะครับ
อันแรกก็ ให้เนยละลายให้มันหอมก่อนนะครับ
อุ้ย ละลายก่อนนะครับ เราจะ ทีนี้เราจะต้องใส่หมูใส่กุ้งหมูไฟเพิ่มอีกนิดนึง
อีกนิดนึงโอเค นี่นะครับ
รอเนยละลายก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ
หอมนะครับกลิ่นเนยนี่หอมมากเลยครับ
หอมมากเลยเดี๋ยวเราใส่
นี่ใส่อะไรครับผม
อันนี้ใส่เนื้อหมูไปนะครับถ้าไม่มีหมูก็อกไก่ก็ได้นะครับนี่แต่ผมต้องวันนี้เอาเนื้อหมูมาใส่นะครับ
เป็นเนื้อหมูนะครับ โอเคครับเนื้อหมู
ใส่ลงไปนะครับแล้วก็ใส่กุ้งนะครับ ลงไปเลยนะครับ
นี่กุ้งนะครับ
ให้มันเข้ากับเนยก่อนให้มันหอม
หอมมากเลยครับหอมเนยผมหอมเนยมากกลิ่นนี้ออกเลยครับผม
ไปนิดนึงเพราะมีเนื้อสัตว์ลงไปแล้วมันจะ
กลิ่นหอมมากเลย
ผัดให้กุ้งกับหมูสุกก่อนนะครับ
เนี่ยผมซูมให้เพื่อนๆดูเลยนะครับซูมใกล้ๆเลยครับนี่ครับ กลิ่นเนยนี่หอมมาเลย
ผัดให้สุกก่อนนะครับ เพราะว่าเราถ้าไปผัดอะไรรวมกันเยอะๆไปแล้วพวกหมูพวกกุ้งจะสุกยากเกินไป
ใช่ครับ พวกนี้มันสุกยากกว่านะครับเป็นผักที่มันจะสุกง่ายครับผม เพราะถ้าผักเรากินแค่นิดเดียวก็สุกแล้วครับ
เริ่มใกล้สุกแล้วนะครับโอเคครับทีนี้ก็จะใส่
โอเคครับ ใส่อะไรครับผม
แฮม ครับกับเบคอนมันอยู่ด้วยกันนะครับเบคอนกับแฮมมันจะตอนนี้สูตรใหม่ครับ
เบคอนนะครับโอเคเบคอนนะครับ ตามด้วยเบคอนนะครับ
เบคอน
ตามด้วยเบคอนนะครับ
ครับใส่ลงไปเลยครับ ลงไปเลย
เมน
แล้วก็เอาน้ำสับปะรดที่เราไว้ที่มันเป็นปุ๋ยนะครับลงไปเลยครับให้มันเข้าเนื้อไปเลย
ู ที่เราขูดเนื้อสับปะรดนะครับเนื้อสับปะรด
ขูดไว้ขูดไว้นั่นแหละใส่ไปเลย
ให้มันลงให้มีความหวานความหอมของสับปะรดด้วยนะครับเฉพาะเนยผมก็หอมแล้วนะครับผม ตอนนี้หอมมากเลยกลิ่นหอมมากเลย
ใส่เลยนะครับ
ให้เพื่อนได้กลิ่นนี่จะหอมมากเลย
โอ้ยตายลืมสูตรเลยทีนี้ ที่จริงโทษทีนะครับต้องใส่กระเทียมกับนี้ก่อนนะครับลืมอันนี้ไปก่อนก็ได้กระเทียมผัดตัวนี้ก่อน ลืมสูตรนิดหนึ่งครับ ผัดไปก่อน โทษทีนะครับกระเทียมผัดทีหลังก็ได้ไม่เป็นไร
อันนี้จะเป็น
หอมแล้วโอ้หอมมากเลยวันนี้
กระเทียมไง
โอ้โหยิ่งหอมใส่กับเนยยิ่งหอมเลยกระเทียม ลืมสูตรเห็นไหมบอกว่าเครื่องปรุงมันเยอะเกิน โอเคแล้วครับกระเทียมก็เริ่มสุกแล้วโคกันเลยครับทีนี้ ที่จริงใส่กระเทียมก่อนนะครับผมลืมไปนิดนึงไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็ได้หอมเราก็ดัดแปลงเมนูเราได้ครับผม
ครับ ต่อไปก็ใส่ ผักรวมนะครับมีถั่วลันเตาแครอทข้าวโพดนะครับ
นี่เป็นผักรวมนะครับ
ลงไปเลยครับ
ผักรวมนะครับ
ทีนี้เราก็จะปรุง
ผักรวมตัวนี้มัน น่ากินมากนะใช้สีสัน
ครับ
มันน่าทานมากเลยครับผมตัวนี้ครับ
ทีนี้เราก็จะปรุงนะครับปรุงด้วย
โอเค
รสดี
รสดีนิดนึงนะครับโอเคแล้วแต่คนชอบนะครับผม
นิดหนึ่งนะครับ ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวนะครับตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ
ซีอิ๊วขาวนี่เครื่องปรุงรส ข้าวผัดนะครับ
ครับผม
ที่เขาของผัดนะครับหน่อยนึง
อ๋อครับครับครับ
น้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอย ครับ เลยครับ
ครับผม นี่นะครับเพื่อนซูมมาดูใกล้ๆนะครับเพื่อนครับนี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ
เราผัดนะครับ
น่าทานมากครับ ทำกินในครอบครัวกินกับเด็ก
ทีนี้ เราก็จะใส่ข้าวนะครับ ใส่ข้าวไปเลยนะครับ
ๆข้าวสวยนะครับ
เพราะว่า ทุกอย่างก็สุกแล้วเพราะว่า อันนี้ถั่วลันเตานี่ผมนำไปลวกแล้วนะครับลวกไว้แล้วให้มันสุก
ครับผม
ผัดเพราะมันจะผัดสุกยากถ้าผัดนะครับลวกไว้แล้วนะครับ
ครับ
ต้องนำไปลวกก่อน
ขั้นตอนนี้เราผัดข้าวได้สุกแล้วเสร็จยังใช่ไหมครับ
ยังครับต้องใส่ข้าวต้องไม่อบอีกครับอบ10 นาทีนะครับ
ต้องไปอบอีกทีใช่ไหม อ๋อ อ๋อประมาณ10 นาทีนะครับโอเคครับ
ครับความร้อน180 องศา
ได้ได้ครับผมครับผม
ถ้าเราไม่มีถั่วลันเตากับแครอทและพวกข้าวโพดนะครับเราใส่พริกหวานแทนได้นะครับพริกฝรั่งนะครับพริกหวานที่ลูกใหญ่ๆครับมี3สีครับที่เหลืองเขียวแล้วก็อะไรนะ ชิมได้ยัง เหลืองเขียว
แทนกันได้เนาะ
แทนกันได้ไง
โอเคแทนกันได้
ถ้าไม่มีแฮมอันนี้ก็จะใส่เป็นกุนเชียงนะครับกุนเชียงนะครับถ้าไม่มีหาไม่เจอถ้าไม่มีเนี่ยใส่กุนเชียงแทนนะครับถ้าไม่มีแฮมเบอร์เกอร์พวกเบคอนนะครับ
ใช่ครับ โอเค
ถ้ามีหมูก็ใส่อกไก่แทนนะครับเอาใส่ข้าวนะครับทีนี้ครับ
ครับครับ
ใส่ข้าวไปแล้วครับ
แล้วแต่คือเมนูที่เราบ้านๆเรามีทำอะไรเราทำได้ครับดัดแปลงได้ครับ
ครับ ดัดแปลงได้นะครับใส่ข้าวไปนะครับ
ดัดแปลงได้ครับ
ทีนี้ผมจะผัดให้แห้งนะครับ ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ
ทำเวลานิดนึงนะครับ
เพราะว่าข้าวสดต้องแห้งๆนะครับ
โอเคนะครับเพื่อนครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ ครับผมตัวนี้ใกล้แล้วครับตัวนี้
นะครับ
ครับ
ผมจะใส่ผงกะหรี่นะครับลงไปนะครับผงกะหรี่นะครับ
ผัดผงกะหรี่นิดนึงนะครับ
ที่จริงเราไม่ใส่ก็ได้บางคนก็ชอบพริกไทยก็ใส่พริกไทยแทนก็ได้นะครับแต่ผมนี่ก็สูตรของผมจะใส่ผงกะหรี่นะครับแล้วก็ตามไปด้วยนะครับ
สับปะรดนะครับ
ปิดไฟ นะครับถ้าใส่รสปิดไฟเลยนะครับปิดไฟก่อนแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ
ครับโอเคครับ
เพราะว่าถ้าเราเปิดไฟคนไปเดี๋ยวสับปะรดจะเละนะครับ
โอเคครับ
เราคนไปปิดไฟนะครับตอนนี้ใส่สับปะรด
ตัวนี้หอมมากน่าทานมากสีสันน่าทานมากครับเนี่ยอยู่ในบ้านในครอบครัวเลยทำให้เด็กๆเด็กๆชอบครับ
ใช่ครับ ครับอันนี้ก็ใส่ เพราะว่าสับปะร
น่าจะชอบกินนะ
ดนี่เรา
รสชาติน่าจะโอเค
ไม่ต้องผัดนานนะครับเพราะเราจะไปอบอีก10 นาทีอยู่นะครับ
อ๋อครับ
โอเคครับต่อไปจัดใส่สับปะรดนะครับ
อบให้มันสุกนะครับ แล้วจะมาอบใช่ไหมครับ
ครับจะไปอบแล้วครับตอนนี้ครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวรอขั้นตอนการอบอีก10 นาทีนะครับโอเคครับ
ตัดเข้าไปได้ใช่ไหมล่ะ
ครับเพื่อนๆนี่เสร็จแล้วนะครับ
สุดท้ายครับ
ตัวนี้ต้นหอมนะครับ
ต้นหอมนะครับสุดท้ายเพื่อนเลยนะครับ
ต้นหอมผักชีให้ความหอมนะครับ
ผักชีไม่ใส่ใส่ต้นหอมอย่างเดียว
ต้นหอมอย่างเดียวนะครับ
ต้นหอมอย่างเดียวครับผักชีไม่เอาครับ
อ๋อครับโอเคครับ
โอเคครับ
ให้มัน
ทีนี้เราก็จัดจานนะครับ
สีสันน่าทานมากครับเนี่ยครับโอเคนะครับเพื่อนๆครับ รอติดตามตอนผมไปอบเสร็จนะครับผมจะทำให้ดูอีกทีนะครับโอเคครับ เดี๋ยวนะ ครับผมตัวนี้อบมาแล้วนะครับ
ครับอบมาแล้วครับตรงนี้ครับ
สับปะรดนี่อบมาแล้วนะครับ
อบมาแล้วครับ
อบประมาณ10 นาทีเองครับเพื่อนๆเพราะว่าข้าวเราสุกแล้วครับ
อันนั้น 10 นาทีครับ อุณหภูมิอยู่ที่180นะครับอบ10 นาทีนะครับ
นี่ข้าวเราสุกแล้วครับ
ต่อไปเราจะมาแต่งหน้า
เราอบแค่แป๊บเดียวครับมาแต่งหน้าให้มันน่าทานนิดนึงครับผม
ครับ แต่งหน้านะครับเดี๋ยวแต่งหน้าก่อน
โอเคเป็นข้าวอบสับปะรดนะครับ
ขอสวัสดีครับ
ดาดฟ้าพาชิมวันนี้ครับข้าวอบสับปะรดนะครับเพื่อนๆ
แต่งหน้านะครับแต่งหน้าด้วย หมูหยอง
หมูหยองนิดนึง
โรยหน้านะครับ
ครับผม โรยหน้านิดนึง
แล้วก็เม็ด
โอเค
มะม่วงหิมพานต์นะครับ
มะม่วงหิมพานต์ โอเคนะครับ
โอเคครับ
ครับผม
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
นี่เป็นสูตรดาดฟ้าพาชิมวันนี้เป็นข้าวอบสับปะรดนะครับเพื่อนๆน่าทานมากเลยครับเดี๋ยวผมจะลอง ชิมให้ดูนะครับ โอเคนะครับ
ถ้าเป่าไว้ตรงนี้เพราะว่าไม่สว่าง เวลา
ขึ้นใช่ไหมโอเคครับนี่นะครับเพื่อนเสร็จแล้วนะครับ เมนูดาดฟ้าพาชิมวันนี้นะครับข้าวอบสับปะรดนะครับผมจะชิมให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่ารสชาติเป็นไงบ้าง น่าทานครับ ชิมนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับ อร่อยครับ หวานสับปะรดเนื้อสับปะรด หอมเนย โอเคครับ เมนูนี้โอเคครับใช้ได้ครับ น้องไม้ชิมหน่อยดิไม้ ชิมดูหน่อยนี้เป็นไงบ้าง
ดูชิมนะ
ชิมดูหน่อย
เอาตัวไหนตัวนี้นะ
ได้ก็ได้
นั่นแหละข้าวอบสับปะรดนั่นแหละเป็นไงบ้างขอชิมดูดิ รสชาติเป็นไงบ้าง
มันจะออกหวานหวานเปรี้ยว
หอมสับปะรดกับเนยใช่ไหม โอเคนะครับเพื่อนๆผมก็จบคลิปนี้แค่นี้นะครับ ข้าวอบสับปะรดดาดฟ้าพาชิมนะครับ คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ ช่วงสุดท้ายอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ